บางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าธรรมยุตนิกายเกิดขึ้นมาเมื่อใด มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล หรือเพิ่งจะมีขึ้นมาในแผ่นดินไทยของเรา ใครคือผู้ริเริ่มให้มีธรรมยุตนิกายนี้ขึ้นมา และพระสายธรรมยุตนิกายนี้ในภาคอีสาน ในสมัยเริ่มแรกประมาณ 100 ปีล่วงมาแล้ว นับตั้งแต่สมัยแรกที่สถาปนา สืบมาจนถึงสมัยหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม มีการพัฒนาในทางที่ดีสืบมา กำเนิดธรรมยุตนิกาย ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2367 เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ก่อนขึ้นครองราชย์พระองค์ได้เสด็จออกผนวช เป็นพระภิกษุ ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ มีสมญานามฉายาว่า วชิรญาโณ เมื่อแรกบวช พระองค์ทรงสนพระทัยเรื่องด้านวิปัสสนาธุระ จึงทรงย้ายไปประทับจำพรรษาที่วัดราชาธิวาสหรือวัดสมอลาย แต่พระองค์ผิดหวังด้วยทรงเห็นว่าเป็นไปด้วยสัมโมหะงมงาย ดังนั้นเมื่อออกพรรษาแล้ว พระองค์จึงได้กลับมาประทับณวัดมหาธาตุดังเดิม และทรงตั้งต้นเรียนคันถธุระหรือปริยัติธรรมอยู่ประมาณ 3 ปี ทรงอ่านพระไตรปิฎกได้อย่างแตกฉาน และทรงเห็นว่าข้อวัตรปฏิบัติของสงฆ์บางหมู่ในเวลานั้นมีความผิดพลาดบกพร่อง ไม่เป็นไปตามพระวินัยที่ปรากฏในพระไตรปิฎก ทรงสลดพระทัยในการที่จะทรงเพศเป็นบรรพชิตต่อไป พระองค์จึงทรงอธิษฐานจิตให้ได้พบกับพระสงฆ์ที่มีปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ทำให้พระองค์ได้ทรงพบกับพระสงฆ์กลุ่มหนึ่ง ที่มีวัตรปฏิบัติงดงาม เป็นไปด้วยพระธรรมวินัยที่เขียนไว้ในพระไตรปิฎก พระกลุ่มนั้นเป็นพระชาวรามัญ บวชมาจากเมืองมอญ ในคณะสีมากัลยาณี ซึ่งรับสมณวงศ์มาจากภิกษุลังกา คณะมหาวิหาร และสืบมาจากพระมหินทเถระ อันพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงส่งให้มาประดิษฐานพระพุทธศาสนาในลังกาทวีป หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานมาได้ 208 ปี มีหลักฐานชัดเจนว่า พระภิกษุชาวมอญกลุ่มนั้นมีการบวชสืบต่อกันมานับได้ 88 ชั่วรุ่น โดยไม่มีการขาดตอน พระองค์ทรงพิจารณาตรวจสอบโดยถี่ถ้วนแล้ว เห็นว่าวัดปฏิบัติของพระชาวรามัญกลุ่มนั้น ไม่ห่างไกลจากพุทธบัญญัติเหมือนอย่างวัดปฏิบัติของสงฆ์สยามที่พระองค์ทรงพบเห็น พระองค์ทรงมีความเลื่อมใส จึงทรงย้ายไปประทับณวัดราชาธิวาสหรือวัดสมอลายอีกครั้ง เมื่อปีพุทธศักราช 2372 แล้วทรงผนวดใหม่ในวงศรีมากัลยาณีนั้น แล้วมีพระภิกษุจำนวนหนึ่งมีความเลื่อมใสได้ถวายตัวเป็นศิษย์บวชตาม จึงเกิดคณะสงฆ์ซึ่งแสวงหาสัมมาปฏิบัติ อันได้นามในภายหลังว่า ธรรมยุติกนิกาย หรือธรรมยุตินิกาย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ต่อมาแนวทางการปฏิบัติและปฏิปทาของฝ่ายธรรมยุติกนิกาย หรือธรรมยุตซึ่งแปลความหมายว่า ผู้ประกอบธรรม ชอบด้วยธรรม ยุติธรรม ได้รับความเลื่อมใสจากประชาชนสูงขึ้นเรื่อยๆมาเป็นลำดับ ในปีพุทธศักราช 2372 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 พระองค์ทรงตั้งท่านวชิรญาโณภิกขุ หรือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งผนวด เป็นพระราชาคณะเสมอเจ้าคณะรอง แล้วเชิญเสด็จมาปกครองวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาใหม่ ทำให้พระองค์ทรงได้รับอิสรภาพในการปฏิบัติพิธีธรรมยุตได้เต็มที่ เมื่อพระองค์ทรงได้รับอิสระโดยส่วนหนึ่งแล้ว ก็ได้ทรงศึกษาปฏิบัติพระธรรมวินัย และทรงตั้งขนบธรรมเนียมพิธีการปฏิบัติต่างๆไว้เป็นอันมาก ได้มีผู้เลื่อมใสในแนวทางปฏิบัตินี้มาร่วมบวชปฏิบัติด้วย เป็นธรรมยุตมากขึ้น พระองค์จึงขยายออกไปตั้งสำนักต่างๆ เพิ่มขึ้นโดยลำดับ พระวชิรญาโณภิกขุทรงผนวชอยู่นานถึง 27 ปี ในปีพุทธศักราช 2354 จึงทรงลาผนวชหรือลาสิกขา เพื่อขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แล้วพระองค์ได้ทรงทำนุบำรุงบ้านเมือง และพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อมา จนกระทั่งพระองค์สวรรคตในปีพุทธศักราช 2411 เมื่อพระชนมายุได้ 64 พรรษา ทรงครองราชย์อยู่เวลานาน 17 ปี อันที่จริงเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตอนที่พระองค์ทรงผนวดมีรายละเอียดมากมาย เพราะกว่าจะมาเป็นธรรมยุตนิกาย หรือเรียกสั้นๆว่าธรรมยุตได้นั้น พระองค์ได้ศึกษาอย่างรอบคอบดีแล้ว ว่าเป็นวิถีทางที่ดีและงดงาม ตามพระวินัยแห่งพุทธบัญญัติไว้แล้ว พระองค์ก็ทำได้สำเร็จมีผู้เลื่อมใสศรัทธาในเส้นทางนี้ บวชเข้ามาปฏิบัติภาวนาเป็นจำนวนมาก สำหรับธรรมยุต เริ่มต้นขึ้นในภาคอีสานนั้นมีความเป็นมาอย่างไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร ชาวอีสานให้ความสนใจเลื่อมใสมากน้อยแค่ไหน การสถาปนาคณะพระธรรมยุตในภาคอีสาน ได้เริ่มต้นขึ้นหลังจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงได้ขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช 2394 แล้วอีกไม่นานก็มีเจ้าเมืองอุบลราชธานี ชื่อพระพรหมราชวงศ์หรือกู่ทองสุวรรณกูฏ ได้เข้าไปราชการที่กรุงเทพมหานคร ได้เห็นวัดปฏิบัติของพระธรรมยุตที่มีความงดงามน่าเลื่อมใส จึงได้เข้าไปกราบทูลขอพระสงฆ์คณะธรรมยุตออกไปทำการเผยแผ่พระธรรมในจังหวัดอุบลราชธานีบ้าง ซึ่งเป็นความประสงค์ของพระองค์อยู่แล้ว ที่จะขยายคณะพระธรรมยุตออกไปตามหัวเมืองต่างๆ เพื่อทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เมื่อพระองค์ได้ทรงทราบความประสงค์เช่นนั้น จึงโปรดเกล้าให้ไปอาราธนานิมนต์ท่านพันธุโล พระเถระจากเมืองอุบล ท่านเป็นปุราณสหธรรมิกของพระองค์ ซึ่งหมายถึงพระภิกษุรวมกลุ่มธรรมยุติกามาตั้งแต่เริ่มแรก ออกไปก่อสร้างวัดธรรมยุตให้ ท่านพันธุโลรับอาราธนานิมนต์รวมทั้งพระหลานชายของท่านคือ ท่านเทวธรรมมี กับท่านคุณสัมปันโน พระภิกษุชาวเมืองศรีธันดร แขวงนครจำปาสักฝั่งประเทศลาว ณ ตอนนั้นเป็นดินแดนที่ขึ้นอยู่กับไทย ได้ร่วมเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีด้วยกัน รวมเป็นพระเถระธรรมยุตชุดแรก3 องค์ ท่านเจ้าเมืองพร้อมด้วยกรมการเมือง ได้สร้างวัดสุปัตนารามขึ้น บริเวณท่าน้ำริมฝั่งแม่น้ำมูล ด้านทิศตะวันตกของตัวเมืองอุบลราชธานี ให้เป็นสำนักของท่านพันธุโลและคณะ ดังนั้น วัดสุปัตนารามจึงเป็นวัดธรรมยุตวัดแรก และคณะธรรมยุตชุดแรกในภาคอีสาน เมื่อได้สร้างวัดหลักมั่นคงขึ้นมาแล้ว ท่านพันธุโล ท่านเทวธรรมมี ท่านสัมปันโน ก็ได้เริ่มอบรมสั่งสอนกุลบุตรได้พอสมควรแล้ว และได้นำเข้าอุปสมบทในกรุงเทพมหานคร ระยะเวลา3 ปีต่อครั้ง ต่อมาพระองค์ได้ทรงโปรดให้ท่านพันธุโลเป็นพระอุปัชฌาย์ ทำการบวชกุลบุตรได้เองที่เมืองอุบลราชธานี แล้วทรงพระราชทานให้ท่านคุณสัมปันโนเป็นพระอุปัชฌาย์ทางเมืองของฝั่งประเทศลาวขึ้นอีกแห่งหนึ่ง ธรรมยุตทั้งเมืองอุบลราชธานี เมืองศรีธันดรฝั่งประเทศลาว จึงค่อยเจริญขึ้นตามลำดับ นอกจากนี้ยังมีพระภิกษุชาวเขมรชื่อท่านธรรมปาน ได้นำเอาวงธรรมยุตไปเผยแผ่ที่กรุงพนมเปญกัมพูชาในเวลาไล่เลี่ยกัน ดังนั้น วงธรรมยุติกาเมืองอุบลราชธานีเมืองศรีธันดรทางฝั่งประเทศลาว และกรุงพนมเปญ จึงออกจากวัดบวรนิเวศวิหารไปประดิษฐานเผยแผ่ระยะเวลาใกล้เคียงกัน และมีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกันนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ในช่วง100 ปีนับตั้งแต่เริ่มมีการก่อตั้งมาจนถึงยุคของหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม สามารถแบ่งพัฒนาการของคณะธรรมยุตในภาคอีสานออกเป็น4ยุคสมัยตามลำดับของพระมหาเถระผู้เป็นหัวหน้าคณะธรรมยุตเรียงตามลำดับดังนี้ ยุคที่1ท่านพันธุโลเป็นพระเถระ ยุคที่2ท่านเทวธรรมีเป็นพระเถระ ยุคที่3ท่านเจ้าคุณพระอริยกวีเจ้าประคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์เป็นพระเถระร่วมกันทั้งสองท่าน ยุคที่4สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติโสอ้วนสมัยเป็นพระพรหมมุนีเป็นพระเถระ สำหรับประวัติปฏิปทาของพระเถระฝ่ายธรรมยุต ในยุคแรกทั้ง5พระองค์ปฏิบัติกันดังนี้ ยุคที่1เป็นยุคของท่านพันธุโล รวมเวลาในการอยู่ปกครองนานถึง20 ปี ท่านพันธุโลท่านเป็นชาวเมืองอุบลราชธานีโดยกำเนิด เมื่อได้อุปสมบทแล้วได้เดินทางเข้าไปเรียนในเมืองหลวงคือกรุงเทพณสำนักวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ต่อมาด้วยบุญวาสนาหรืออะไรก็เหลือจะเดาได้มีผู้ใจบุญนำเข้าถวายตัวสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังทรงผนวดอยู่ ในขณะที่พระองค์เสด็จมาประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร โดยได้บวชแปลงเป็นธรรมยุตโดยเสด็จแล้วและได้เล่าเรียนในสำนักนี้ต่อมา ท่านบันทุโล ถือว่าเป็นปุราณสหามิก คือเป็นพระภิกษุ ร่วมสำนักพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในขณะที่ยังทรงศึกษาพระปริยัติธรรมอยู่นั้นท่านพันธุโลได้ทูลลาไปเมืองอุบลราชธานีและได้อยู่จำพรรษาที่เมืองอุบลราชธานี1 พรรษา ตอนเดินทางกลับกรุงเทพท่านพันธุโลได้นำท่านเทวธรรมโมมาด้วย และได้นำเข้าเฝ้าถวายตัวและได้บวชแปลงเป็นธรรมยุต โดยท่านวชิรญาโน ทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ทำการบวชให้ท่านเทวธรรมีจึงเป็นสัทธิวิหาริก หรือผู้อุปสมบทให้แห่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระสังฆราชสาเป็นพระกรรมวาจาจารย์หลังจากนั้นมีพระภิกษุอีกรูปหนึ่งชื่อกรรมเป็นชาวเมืองของคือเมืองศรีธันดร ได้เข้ามาถวายตัวอีก เมื่อฝึกฝนอบรมแล้วได้แปลงธรรมยุตมีฉายาว่าคุณสัมปันโน เมื่อท่านพันธุโล ท่านเทวธรรมี ท่านคุณสัมปันโน ได้ศึกษาเป็นหลักแล้ว จึงเป็นหนทางให้ลูกหลานชาวภาคอีสาน โดยเฉพาะชาวจังหวัดอุบลราชธานี ได้เข้ามาศึกษาอยู่ในสำนักวัดบวรนิเวศวิหาร สืบต่อเรื่อยมา ครั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จลาผนวดหรือลาสิกขา เพื่อทรงครองราชย์แล้วไม่นานพระเถระทั้งสามองค์ ก็ได้รับอาราธนาให้ไปเริ่มต้นวงธรรมยุตที่จังหวัดอุบลราชธานี ดังที่กล่าวมาเบื้องต้น เมื่อการก่อสร้างวัดสุปัตนารามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้อาราธนาท่านพันธุโล เป็นเจ้าอาวาส ท่านเทวธรรมีเป็นรองเจ้าอาวาส ส่วนท่านคุณสัมปันโน ที่เป็นพระชาวลาวก็ได้พำนักอยู่ด้วยกัน เพื่อร่วมพัฒนาพระสายธรรมยุตให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป ท่านพันธุโลท่านเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติงดงาม เป็นแบบอย่างที่ดีของพระทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในปกครองของท่านนั้นคือ ความขยันหมั่นเพียรในการประกอบกิจทุกอย่าง ทั้งส่วนที่เป็นประโยชน์แก่ตน ทั้งส่วนที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น เป็นต้นว่าการรักษาไม่ให้ต้องอาบัติ แม้เป็นส่วนเล็กน้อยก็ไม่ให้ต้อง ถ้าต้องก็รีบแสดง และที่สำคัญ ท่านเป็นผู้เมตตากรุณาต่อผู้อื่น แม้กับพระด้วยกัน ท่านก็เอื้อในการแบ่งปัน แม้เพียงอาหารก็แบ่งให้พระ และสามเณรแทบทุกวัน ท่านเป็นผู้มีความคิดก้าวหน้า เมื่อก่อให้เกิดความเจริญในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการเล่าเรียนปริยัติธรรมสัมมาปฏิบัติ ตลอดจนสอนหนังสือไทย รู้จักภาษาไทย ศิลปหัตถกรรมบางประการ ท่านก็นำมาเผยแผ่แก่ชาวอุบลราชธานี ทำให้ลูกท่านหลานเธอทั้งหลาย ตลอดจนกรมการในจังหวัดอุบลราชธานี ได้มาฝากตัวเป็นศิษย์มากมาย เพราะมีความเลื่อมใสในความสามารถ ในยุคของท่านพันธุโล มีวัดธรรมยุตสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด 5 แห่งดังนี้ ผู้ที่ให้ความเลื่อมใสศรัทธาสร้างวัดธรรมยุตนั้น ส่วนมากแล้วจะเป็นท่านเจ้าเมืองหรือกรมการชั้นผู้ใหญ่ เช่น วัดสุปัตนาราม ซึ่งก็เป็นวัดหนึ่งที่ท่านพระพรหมราชวงศ์หรือกู่ทองสุวรรณกูฏเป็นผู้นำพาสร้าง ในเวลาต่อมาท่านอุปราชโพ ณ อุบลราชธานี ได้สร้างวัดสีทองขึ้นมาเป็นวัดที่สอง เมื่อสร้างเสร็จได้อาราธนานิมนต์ท่านเทวธรรมีจากวัดสุปัตนารามไปเป็นเจ้าอาวาส จากนั้นท่านราชบุตรซุยปุตตโลบล ได้สร้างวัดสุทัศนารามขึ้นมาเป็นวัดที่3และอาราธนานิมนต์ท่านพิลาจากวัดสุปัตนารามไปเป็นเจ้าอาวาส จากนั้นท่านเจ้าพรหมเทวานุเคราะห์ได้สร้างวัดชัยมงคล ขึ้นเป็นวัดที่4ได้อาราธนาท่านอาจารย์สิงห์จากวัดศรีทองไปเป็นเจ้าอาวาส ส่วนวัดที่5พระบำรุงราชจูมณีสุวรรณกูฏเจ้าเมืองพิบูลมังสาหารได้สร้างวัดสระแก้วขึ้นที่เมืองพิบูลมังสาหาร วัดนี้ท่านพันธุโลได้ออกไปเป็นผู้ปกครองเสียเองเพราะพระบำรุงราษฎร์เป็นศิษย์ที่ท่านโปรดปรานมากส่วนวัดสุปัตนารามท่านก็เที่ยวไปเที่ยวมาและยังปกครองอยู่เหมือนเดิมเรียกว่าเป็นเจ้าอาวาสควบสองแห่งในเวลาเดียวกันในเวลาต่อมาพระเรืองชัยชนะคำปูนสุวรรณกูฏ เจ้าเมืองมหาชนะชัยได้มีศรัทธาสร้างวัดหอกของขึ้นมาเป็นวัดที่6ได้อาราธนาท่านศรีดาจากวัดสุปัตเป็นเจ้าอาวาสควบสองวัด ในระยะ 20 ปีวัดธรรมยุตได้ปรากฏขึ้นในจังหวัดอุบลราชธานีและเมืองขึ้นของอุบลราชธานี ได้ขยายตัวออกไปถึง6วัดนับเป็นยุคต้นที่ท่านเหล่านี้ได้ออกไปเป็นเจ้าอาวาสปกครอง ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้เขียนถึงข้อวัดปฏิบัติของพระธรรมยุตในเมืองอุบลราชธานียุคต้นๆ โดยรวมว่ามีการปฏิบัติเยี่ยงพระธุดงค์กรรมฐานเพียงแต่มีการปฏิบัติอยู่ในวัดไม่ได้ออกท่องเที่ยววิเวกตามที่สงบสงัดในป่าเขาเท่านั้น อันหนึ่ง ปฏิปทาของพระธรรมยุตตอนต้น ท่านได้สังเกตเห็นด้วยตนเองบ้างตามที่คนเก่าเล่าให้ฟังบ้าง เป็นปฏิปทาประหนึ่งเป็นพระธุดงค์กรรมฐานแทบทั้งสิ้น กล่าวคือ ในวันหนึ่งหนึ่ง กะการเวลาเป็นส่วนๆเช่นการนั้นเล่าเรียนการนั้นฟังเทศน์ไหว้พระสวดมนต์ การนั้นท่องบนสาธยายการนั้นตีระฆังสัญญาณจำวัด การนั้นตีระฆังตื่น การนั้นออกสู่วิเวกทำความสงบสงัดใจ แม้สถานที่ตั้งของวัดธรรมยุตในเวลานั้น ก็จะอยู่ห่างจากชุมชน จึงเห็นว่าเป็นปฏิปทาคล้ายพระธุดงค์กรรมฐานทั้งนั้น ในยุคที่สองเป็นยุคสมัยของท่านเทวธรรมมีเป็นพระเถระคุ้มครองดูแลหมู่คณะต่อมา ได้รับพระราชทานเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านเทวธรรมมีท่านถือกำเนิดในเมืองอุบลราชธานีคุ้มเหนือ โยมบิดาของท่านเป็นญาติกับโยมบิดาของท่านเจ้าพระคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์และได้บวชเป็นพระที่เมืองอุบลราชธานีเมื่ออายุได้ 24 ปีพรรษา 3 ปี ท่านได้ออกติดตามท่านพันธุโลไปศึกษาเล่าเรียนในกรุงเทพมหานคร และได้ถวายตัวเป็นศิษย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะผนวชที่วัดบวรนิเวศวิหาร ต่อมาได้แปลงเป็นธรรมยุตนิกาย โดยท่านวชิรญาโณภิกขุทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ เมื่อได้แปลงเป็นธรรมยุตนิกายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านได้เร่งศึกษาด้านปริยัติธรรม มีความรู้ด้านภาษาบาลีเป็นอย่างดี แต่ท่านไม่ยอมเข้าสอบเพื่อเป็นมหาปริญญา ท่านให้เหตุผลเพียงว่าเรียนเพื่อรู้ไม่ได้หวังผลอย่างอื่นประการใด เพราะในขณะนั้นท่านมุ่งเรียนเพื่อข้อสัมมาปฏิบัติไม่ได้เรียนเพื่อลาภยศ ปฏิปทาของท่านที่ดำเนินอยู่ ท่านได้ดำเนินตามรอยของท่านพันธุโล ผู้เป็นครูบาอาจารย์ทุกอย่าง เว้นแต่ท่านมีพระคุณมากกว่าพระเดช จึงมีศรัทธาญาติโยมให้ความเคารพเลื่อมใสมาก ปฏิปทาของท่านในแต่ละวันตามปกติย่ำรุ่งตีละครัง เพื่อให้เป็นสัญญาณให้พระเณรเตรียมตัวออกบิณฑบาต พอกลับมาจากบิณฑบาตท่านก็จะนำทำวัดเช้าก่อนฉัน เพราะธรรมเนียมของคนในชนบทนั้น ตอนเช้าเขาจะเตรียมอาหารไปจังหัน ก่อนจะทำวัดเช้าเสร็จก็ได้เวลาพอดี ท่านเทวธรรมี ท่านเน้นหนักในพระวินัย ขนบธรรมเนียม และเป็นผู้ที่มีความละเอียดละออ ท่านชอบยกตัวอย่าง พระบรมจริยาวัตรที่ท่านวชิรญาโณภิกขุ ทรงประพฤติอย่างใดนั้น ให้บรรดาคณะศิษย์ของท่านฟังเสมอ เพื่อให้ถือเป็นแบบอย่างการนวกรรม ส่วนอื่นๆ เช่น การเพาะปลูก การก่อสร้าง ท่านจะไม่ค่อยมีความสันทัด ไม่เหมือนครูบาอาจารย์ของท่าน แต่การสร้างตู้หนังสือ การสร้างพระพุทธรูป ท่านชอบมาก อย่างพระประธานที่วัดศรีทอง ขณะนี้ท่านได้สร้างขึ้นมาจากไม้มันปลา หรือไม้กันเกลา หน้าตักกว้างขนาด4 คืบ พระสุคตมุ่งให้เท่าองค์สมเด็จพระศาสดา และชอบสะสมพระเก่าๆ ที่นำมาจากเวียงจันทร์บ้างที่อื่นบ้าง พระพุทธรูปเก่าที่ชาวบ้านชาวเมืองนิยมนับถือกัน มีอยู่องค์หนึ่งเป็นพระยืนเรียกว่าพระทองทิพย์ คือองค์ท่านเป็นทองสำริด2 ศอกเศษ เป็นพระที่เจ้าพรหมเทวานุเคราะห์อาราธนาอัญเชิญมาจากเวียงจันทร์ตอนยกทัพไปตีฮ่อเมื่อครั้งพญาอมาตย์ชื่นกัลยาณมิตร เป็นแม่ทัพในราวปีพุทธศักราช 2418 ท่านเทวธรรมมีส่งเสริมให้ศิษย์ของท่านเข้าไปเรียนในกรุงเทพอันเป็นเมืองหลวงอย่างต่อเนื่อง ศิษย์สำคัญที่ท่านโปรดปรานมีพระประหลัดผาวัดเทพศิรินทราวาส ท่านเจ้าคุณอริยกวีอ่อน ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ สิริจันโท จันทร์ พระพรหมมุนี ติโส อ้วน สมณศักดิ์สุดท้ายคือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดบรมนิวาส ท่านเทวธรรมี ท่านเป็นพระผู้มักน้อย ทางด้านการปฏิบัติภาวนา ท่านยึดการดูลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ ที่เราเรียกว่าอานาปานสติเป็นหลัก ท่านจะสอนศิษย์อยู่เสมอๆว่า ท่านจะแตกดับหรือละสังขารเมื่ออายุได้ 72 ปี แล้วต่อมาท่านก็มรณภาพในปีพุทธศักราช 2433 อายุครบ 72 ปีพอดี ตามที่ท่านกล่าวไว้ทุกประการ แสดงว่าท่านรู้ล่วงหน้าแล้วนั่นเอง กล่าวกันว่าในสมัยของท่านได้ขยับขยายวัดธรรมยุตออกมาอีก 5 วัดในจังหวัดอุบลราชธานี 2 วัดคือวัดบ้านกลางและวัดบ้านพึ่ง ที่สองแห่งนี้เป็นวัดขึ้นมาเนื่องจากท่านสังฆลักษ์กุคิโต เจ้าอาวาสวัดสุปัตนาราม ออกไปทำการวิเวก เพื่อเจริญวิปัสสนาในสถานที่สองแห่งนี้ เห็นเป็นสถานที่ร่มเย็น เบาใจ เบากาย เย็นใจเย็นกาย จึงยินดีสร้างเป็นวัดสืบสานมาจนทุกวันนี้ นครจำปาสัก หนึ่งวัด คือวัดมหามาตยาราม วัดนี้เจ้ายุติธรรมธรเจ้านครจำปาสัก และพญามหาอมาตย์ รุ่นศรีเพนข้าหลวงใหญ่ประจำภาคอีสาน พร้อมกันสร้างและได้อาราธนาท่านเจ้าประคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ แต่ยังเป็นเปรียญเมื่อกลับมาจากกรุงเทพคราวแรกลงไปเป็นเจ้าอาวาส ที่เมืองยโสธรอีกหนึ่งวัดคือวัดสรางโศก สร้างโดยพระสุนทรราชวงศ์แล้วได้อาราธนาท่านเกตุโลมาเป็นเจ้าอาวาส ต่อมาได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูญาณวิสุทธิคุณ รองเจ้าคณะเมืองยโสธร วัดสาขาของวัดสลางโศกมีสองวัดคือ วัดบ้านน้ำคำ ซึ่งเป็นแขวงยโสธรนั้นหนึ่งวัด และอีกวัดคือวัดศรีมงคลเหนือที่อำเภอมุกดาหารจังหวัดนครพนมหนึ่งวัด และที่อำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีหนึ่งวัด คือวัดมหาชัย วัดนี้เป็นวัดธรรมยุตแห่งแรกของทางมณฑลอุดร และที่แตกสาขาออกไปทางจังหวัดเลยอีกสองวัดคือ วัดจอมณีอำเภอวังสะพุงหนึ่งวัด วัดศรีสะอาดอำเภอกุดป่องหนึ่งวัด จังหวัดขอนแก่นมีหนึ่งวัด คือวัดจันทร์ที่อำเภอภูเวียง จังหวัดอุดรธานีมีหนึ่งวัด คือวัดจอมศรีอำเภอกุมภวาปี ต่อมาได้ขยายสาขาออกไปมาโดยตลอด เนื่องจากมีผู้ให้ความเลื่อมใสเพิ่มขึ้นในแต่ละจังหวัด บางวัดเคยเป็นวัดมหานิกายมาก่อน ต่อมาได้เปลี่ยนมาเป็นวัดธรรมยุตก็มีในเวลาต่อมา